อันนั้นผู้รู้นั่นเอาไปใส่ แซ่บแซ่บ มีผักหนอก ผักก็มีผักหนอกเนี่ยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะแซ่บแซ่บแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง ข้าวมี บางทีกลับไปกลับมา มาทำงานแทนที่จะมี คุณช่วยละลายพี่น้อง ก็แซ่บ ใบบัวบก คุยเข้ากันเข้ากันกับตำบักหุ่งกับตำซั่ว ใบบัวบก คุยเข้ากันเข้ากันกับตำบักหุ่งกับตำซั่ว ป่นคือเก่าค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆน้ำกันตำซั่วกับป่นพี่น้อง ตำซั่วกับป่นค่ะ พี่น้อง อืม ตำซั่วแซ่บๆด้วยกันนะคะ ตำซั่วแซ่บๆด้วยกันนะคะ เองพี่น้องหัวตะมาแต่เฮ็ดงาน เก็บอย่างนี้ แซ่บแซ่บ มีผักหนอก ผักก็มีผักหนอกเนี่ยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะแซ่บๆแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง ข้าวมีให้เขาเจ้า เสร็จแล้วก็เลยมาตำซั่วกับปุ่นกิน แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ข้าวใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บๆ ผักหนอกเข้ากันเข้ากัน ผักกระถินพี่น้องแซ่บๆตำหุ่ง เอาให้เขาเจ้า เสร็จแล้วก็เลยมาตำซั่วข้าวปุ้นกิน แซ่บๆนำกันพี่น้อง ของมาครับ
มันสิบูด
คำใหญ่ๆโลด บางทีกลับไปกลับมา มาทำงานแทนที่จะมี คือบ่เอาหลังร้านมาบัด แซ่บแซ่บ มีผักหนอก ผักก็มีผักหนอกเนี่ยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะแซ่บๆแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง คำ
น้ำกิน
ยินเอาไว้ให้ได้หรือหยัง สิไปเอามาแล้วบ่
น้ำกิน
ยินเอาไว้ให้ได้หรือหยัง สิไปเอามาแล้วบ่ ปุ่นคือเก่าค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนำกันตำซั่วกับปุ่นพี่น้อง ตำซั่วกับปุ่นค่ะ พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ตำซั่วแซ่บๆด้วยกันนะคะ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ มีผักหนอก ผักก็มีผักหนอกเนี่ยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะแซ่บๆแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง คำ ข้าวใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บๆ ข้าวใหญ่ๆเลยพี่น้องแซ่บๆ พี่น้อง กินข้าวค่ะ ตำบักหุ่ง ผัก แซ่บๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
น้ำกิน
ยินเอาไว้ให้บ่ได้หา สิไปเอามาแลงบ่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาพบพ้อกับ ช่องช่อพาแซ่บนัวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็พามากินตำซั่วของหน่อยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ มาทานข้าวด้วยกันนะ แซ่บแซ่บ มีผักหนอก ผักก็มีผักหนอกเนี่ยค่ะ ลงมือกันเลยค่ะแซ่บๆแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง ข้าว คุณช่วยละลายพี่น้อง ก็แซ่บ อันนั้นผู้รู้นะเอาไปใส่ ใบบัวบก คุยเข้ากันเข้ากันกับตำบักหุ่งกับตำซั่ว ฝากกดติดตามหน่อยนะคะเพื่อน ฝากกดติดตามช่องช่อพาแซ่บ คือบ่เอาบานโลอันด้วยไส
บางฝ่ามันยืม
ใส่หมดพูดมอง อืม บางทีกลับไปกลับมา เขา มาทำงานแทนที่จะมี ใบบัวบก คุยเข้ากันเข้ากันกับตำบักหุ่งกับตำซั่ว คุณช่วยละลายพี่น้อง ก็แซ่บ